สบายดีสวัสดีพี่น้องทุกๆคน มาพ้อกันแล้วพี่น้องกับช่องหมอแอนอนนา ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหยังก็กดนะพี่น้องที่เขาให้กดเนาะ นี่จะพาพี่พาน้องมากินใน ข้าวปุ้นพี่น้องขนมจีนเนาะ
หาหยัง
หาเข่งขนมจีนบ่อิ่ม
ปลาตะ กินเบิดหนีหัวเจ้าแหละ
นี่ คนลาวเอิ้นข้าวปุ้นพี่น้อง ส่วนคนไทยเอิ้นขนมจีนส่วนคนจีนบ่ฮู้เอิ้นอีหยัง
ขนมเส้น
ขนมเส้น มาพี่น้อง เนี่ยมันก็เครื่องมันก็ไอ้หยังก็ไอ้นี่หัวปีเนาะ แล้วก็แตง แล้วก็ ผักเสริม ไอ้ตู แล้วก็ถั่ว นะแซ่บๆลงกัน
โหยลง ต้องมีกะปิกับอันนั้นตัด
เอาละ ลืมซื้อกะปิ
อืมอยากขนขน
สีมือ
ขี้มือล้วนๆ
<laughs> สีมือหรือขี่มือวะ
ขี้มือล้วนๆ อืมย่างออกไปซื้อกะปิสักว่า
สีมือนางเอกซ่องพี่น้อง ไว้เขาจะปิดตลาดหมดเลย
คนสมใจ
ฮะ
คนสมใจ
คนดี อืม
แซ่บ
ได้อยู่
ได้อยู่
แซ่บๆคือบ้านเฮาหอมๆคือแบบ
ได้อยู่นะ
ที่จริงแล้ว มันคือกันบ่คนลาวคนไทยเฮ็ด จริงมันคือเด้เนาะ
น้ำยาขนมจีนอยู่ที่เขาใส่กระชาย
บ้านเฮาเขาจะบ่ได้ใส่เนาะ
อืม
คือน้ำยาขนมจีนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องคนลาวคนไทยเฮ็ดเนาะ พี่น้องคนไทยเพิ่นอาจจะใส่กระชายอิหยังจั่งซี้แต่ว่าคนลาวเพิ่นเขาเจ้าบ่ได้ใส่เนาะ คือแบบ
แล้วแต่มักไผมักมัน
คือว่าแล้วแต่เนาะแล้วแต่มักแต่บ้านเฮากระชายเขาเจ้าบ่ได้ใส่เนาะ ส่วนมากเขาเจ้าบ่ได้ใส่เด้เขาเจ้าเฮ็ดขายอิหยังเขาเจ้าก็บ่ได้ขายบ่ได้ใส่
อืม
เราจะตำแบบพวกแบบพวกข่าพวกตะไคร้หยังเอ้ยพวกไอ้ข่าแหละตำพริกตำหยังแล้วก็ไปขั่วไปผัดเนาะพี่น้องข้นๆเฮ็ดแบบคนลาวเฮ็ดเนาะจะเฮ็ดขายเนี่ยมันก็เครื่องมันก็สิมีส่วนหลายก็เป็นบ่เป็นไอ้มะละกอกับกะหล่ำปีเนาะบางทีก็เอามาหุง
อืมก็เหมือนกันแหละแล้วแต่มักอยากกินกับผักหยังก็ได้แหละอืม
แล้วแต่มัก หมอแต่บ้านเราจะเฮ็ดขายอะนะหัวปีเอาหัวปีเป็นเหยื่อมัน
ผักบุ้ง
ผักบ้งตะกี้ตอนยังน้อยไปซื้อกินถ้วยห้าถ้วยห้าร้อยกีบแต่
ประมาณนี้แหละ
ยัง เออประมาณนี้แหละถ้วยห้าร้อยกีบประมาณนี้พี่น้องห้าร้อยกีบถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าใดห้าบาทฮอดบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะเมื่อก่อนแต่ตอนยังบ่ทันมาประเทศไทยเนาะพี่น้องจะเฮ็ดขายแล้วไปหาซื้อกินขอเงินแม่ไปซื้อกินขอเงินแหน่ห้าร้อยกีบซื้อข้าวปุ้น
อืม พันหนึ่งพันพันกีบเท่ากับสองบาท
เมื่อไรเนี่ยแล้วก็เขาเจ้าก็ปรับราคาขึ้นมาเป็นพันกีบปัจจุบันนี้บ่ฮู้เท่าใดห้าร้อยกีบพันกีบประมาณหกเจ็ดบาทนี่มั้ง
จักมันก็บ่ฮู้คือกันอื้อ
เนาะ ก่อนตอนยังน้อยพี่น้องอยากเนาะขอเงินแม่แล่นแล้วไปซื้อเมื่อก่อนมันสิมีไอ้บ้านอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบตลาดยามแมลงเนาะก็คือแบบเขาเจ้าซื้อมาขายยามแมลงเฮ็ดขายตามถนนกับเขาเลยนี่
<laughs> เด้เขาเอาจำน้ำ
<laughs> อืมเมื่อก่อนเมื่อก่อนไงขนมจีนเนาะพี่น้อง
ยังไง
กินกับข้าวเหนียวเมื่อก่อนเนาะสมัยยังน้อยเนาะก็คือแบบก็ว่าเนาะพี่น้องแบบเงินทองมันก็สิหายากหน่อยเนาะสมัยก่อนยังบ่ทันมาเพื่อหาเงินก็บ่บ่ยังบ่หาหาเงินยังบ่ได้เนาะพ่อแม่เอาเงินให้ซื้อข้าวปุ้นมากินกับข้าวขนมจีนแหละเอ้าอันนี้แล้วมาจ้ำกินเนาะ
ขอน้ำเพิ่นหลายๆเด้อ
อืมขอน้ำมาลายเด้อบอกเขาเจ้าขอให้น้ำมาลายเด้อเขาเจ้า
บ่เอาเหยื่อบ่
อืมเขาเจ้าก็
บ่เอาเหยื่อ
เขาเจ้าก็น้ำให้อะไรอยากเอามาจ้ำกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องผู้ใดแบบมีไอ้น้องหลายคนแบบสิซื้อมากินนำกันโอ้มันแซ่บพอมันหน่อยเนาะซื้อซื้ออันยี่สิบบาทมาไปสิซื้อมานั่งกินอะไรพี่น้องหลายๆมานั่งกินแย่งกันกินโอ้ยแซ่บ ตอนยังน้อยเนาะบ่ค่อยแบบเอาเงินแบบไปซื้อของขนมขนมกินหลิ้นเนาะส่วนมากมีแต่ไปซื้อกับข้าวคันซื้อหยังก็ต้องมาเป็นซื้อเป็นกับข้าวนะ
เฒ่าแล้ว
อืม
<laughs> เฒ่าแล้ว
ข้าวปุ้นกับข้าวนี่คิดฮอดตอนยังน้อย
ตักเอาใหม่เด้อในหม้อมัน
โอ้คักขนาดซื้อยี่สิบบาทนี่กินได้แล้วกับข้าวมาจ้ำกินน้ำมันไม่ใช่แล้วนี่น้ำมันนี่แซ่บไปใช่แหละ
อืมกินกระปุ่นก็สิดราม่าฮอดอดีตบัดนี้
อืมอ้าวว่าตอนยังน้อย
ข้อยมักกินผักเสริมใบมิ้นใบมิ้น
อืม
ใบมิ้นอันเดียวกันบ่ผักเสริมกับผักเสริมบ่
อืม
มิ้นกับมิ้นระวังกินเปลือกมะนาวเด้อ
อืมกินขนมจีนต้องผักหัวผักหัวปีนี่เข้ากันแซ่บเห็นว่านั้นเห็นว่าน้ำตาไปสิเห็นกับข้าวแซ่บเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่แซ่บก็คือสิได้กินเทื่อนี้เทื่อสุดท้าย
<laughs> บ่แซ่บก็ต้องแซ่บเอาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปไหนกินเนาะ
เออถ้าว่าบ่แซ่บคือสิได้กินเทื่อนี้เทื่อเดียว
<laughs>
เทื่อหน้าก็คือสิบ่กล้าเฮ็ดให้กิน
กับกินหยังอะไรแบบมันคล้ายๆแบบอยู่บ้านเฮาสิกินอายแบบ
เพิ่นสิตามหาตลอด
เออกินอายแบบบ้านเฮานี่คือมันคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะคือคนแบบเฮามาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแบบเฮากินหยังก็สร้างสมมุติว่ามันคล้ายๆบ้านเฮาก็คือบ้านเฮามันมันสิคิดฮอดบ้านเนาะมันสิอารมณ์แบบนั้นเหมือนนี่คือกันพี่น้องเฮ็ดคือแบบบ้านบ้านเจ้าของเนาะคนลาวเขาเฮ็ดกินกันมันคิดฮอดบ้านแบบคิดฮอดบรรยากาศแบบตอนยังน้อยเนาะ
อืม
ยังจำได้เนาะขอเงินแม่ไปซื้อไอ้ขนมจีนเขาเจ้าขายเนาะตามถนนแบบนี้ซื้อนี่คือไปซื้อนี่บ่ได้นั่งกินในห้างเด้พี่น้องคือแบบต้องเอามากินอยู่อยู่บ้านเนาะกินอยู่เรือนเนาะเราต้องมากินกับข้าวต้องมากินกับข้าว
อืม
แซ่บแซ่บ
เจ้าก็บ่พายที่เขาไปนำจ้ะ
เอาสิพายไปอย่างนั้นนะ
อ๋อมันก็บ่
ก็อายเขาเจ้าเนาะมานั่งกินกันได้กินกับกับอ้ายกับหลานอิหยังประมาณนี้แม่นบ่ล่ะไปนั่งกินคนเดียวคือบ่ได้ไปนั่งกินคนเดียวบ่ได้
กระจกไปก็ได้ตัง
บ่ต้องมาแบ่งกันกินเนาะ ใช้เงินไอ้สุรุ่มสุร่ายบ่ได้ ซื้อหยังก็ต้องซื้อเป็นกับข้าวต้องกินอิ่มบ่ไปซื้อขนมขนมเด้บ่ได้ พ่อแม่เห็นบ่ได้พ่อแม่ร้ายซื้อขนมแบบ บ่แม่น ของอิ่มท้องนะ ต้องซื้อของอิ่มท้องเท่านั้น เอาล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกดหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะที่เขามีให้กดหน้าจออะไรเนาะพี่น้อง
ว้าย
<laughs> คลิปนี้เฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกับช่องบ่าวแอนนนาคลิปหน้าบ่ฮู้ว่าสิ ได้มาเฮ็ดหยังกินเนาะ จากใดก็อย่าพึ่มอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย เกลี้ยงตับ เบิดแล้วพี่น้องของแซ่บ
โอ้ยยังมีในหม้อ
สมองยังมีอยู่บ่